มาดูนะฮะกับเครื่องยนต์ตัวนี้นะที่เราทำให้ใหม่นะตีปอกใหม่นะจากภาพเดิมนะครับ เห็นความต่างไหมครับร่องแหวนปากแหวนนะฮะดูนะฮะ นี่นะฮะ ควันออกก้านไม้วัดอย่างรุนแรงแก้ไขตรงจุดจบแน่นอน 100% นะครับผม กับเคสนี้นะ สวัสดีครับผมวันนี้เรามีอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานนะกับงาน โอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์ในเชฟโรเลตไฟตาสองชั้นนะ ตัวนี้เป็นตัวแรกของเชฟโรเลตที่ใช้เครื่องยนต์ common rail นะครับเป็นเครื่องยนต์ 4JJ ตัวเดียวกับ Isuzu d-max นะอาการที่มาคือ มีควันนะครับออกก้านไม้วัดอย่างรุนแรงยิ่งร้อนยิ่งออกเยอะนะในคันนี้นะครับ นี่นะ เดี๋ยวเราชักให้ดูใหม่นะครับ ตอนนี้ยังเย็นอยู่นะอีกสักหน่อยเครื่องร้อนกว่านี้ ยิ่งพุ่งออกมาแรงเลยนะคันนี้มีน้ำมันกระเซ็นออกมาด้วยนะ เดี๋ยวให้ทีมงานเรายกเครื่องยนต์ออกมาดูนะแล้วก็จะดูด้านในกันนะคันนี้ มีอะไรบ้างที่เสียหายในเครื่องยนต์นะครับผม เอา ดูท่อไอระบายที่มีปัญหาเรื่องควันออกกันเยอะจัดนะเลยรุ่นนี้ลองดึงมาดูโอ้โห นี่ฮะน้ำมันทะลักเลยนะ เครื่องหลวมนะแก้ไขยังไงก็ไม่ได้หรอกครับ ต้องด้านในอย่างเดียวด้านนอกได้แค่ชั่วคราวนะครับผม กับคันนี้นะ คันนี้นะ มีโบด้วยนะ แกนเทอร์โบนี่โยกได้เลยนะ อันนี้ต้องคุยกับ FC อีกทีหนึ่งนะครับถ้าจะทำให้จบเลยนะ เทอร์โบ เปลี่ยนชุดซ่อมไปนะครับจบแน่นอนนะ ไปต่อกับเชฟโรเลตคันนี้นะฮะ สังเกตนะครับว่าวาล์ว เผาไหม้ไม่ค่อยดีนะในห้องเผาไหม้นะมีเขม่าตกค้างนะครับ คันนี้วาล์วมีปัญหาแน่นอนนะเพราะว่า ควันระบายออกอย่างรุนแรงนะ วาล์วมีปัญหาแน่นอนในชุด ฝาสูบตรงนี้นะ เราจะทำการเปลี่ยนวาล์วไอเดียเสีย กรอกวาล์วนะแล้วก็ ซีลวาล์วใหม่นะครับ ดับน้ำเช็ครั่ว ตาน้ำตีใหม่นะในเครื่องยนต์ในฝาสูบ ทุกคันนะเราจะทำใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวแกะประเก็นออกมาดูนะครับ แวบ ตอนนี้ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำดันนะสภาพประเก็นสวยมากนะครับ สวยมากเลยนะ ดูตาน้ำตาน้ำตาน้ำเห็นไหมตาน้ำมีรอยผุเห็นไหมครับ นี่สำคัญเลยนะตีใหม่ให้หมดเลยนะครับคันนี้มี5ตัวนะฮะ ตีใหม่ให้หมดนะครับตาน้ำนะครับ ไปดูในส่วนอื่นตัวนี้เป็น oil cooler โอ้ยลึกมากไหมสภาพคันนี้ ให้ดูเริ่มต้นนะสนิมเครอะเกอะกังนะแล้วไปดูปั๊มน้ำสิมันจะขนาดไหนนะ ไปดูปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำนี่ ใช้ไปอีกนิดนึงนะ ใบหายแน่นอนนะ หลังจากนั้นปั๊มน้ำ จะทำงานไม่เต็มที่พอทำงานไม่เต็มที่น้ำวนไม่เต็มระบบนะความร้อนตามมานะในคันนี้ ดีนะที่มาดูก่อนนะครับ ปล่อยไว้อาจจะมีปัญหาหนักกว่านี้นะฮะในเครื่องยนต์คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูแหวนลูกสูบกันนะ คันนี้นะ ขาดการดูแลอะไรระบบน้ำหล่อเย็นนะครับ ในเสื้อสูบนี่นะฮะ มีแต่คราบสนิมตกค้างด้านในนะฮะ ตัวนี้เป็นคราบก็จะคล้ายหินปูนนะ ตกค้างอยู่นะครับ พอตกค้างนานๆนะครับผม ตัวนี้ จะกัดกร่อนเสื้อสูบนะทำให้ผุนะฮะ นี่นะอีกหน่อย ตาน้ำตรงนี้นะก็จะรั่วนะฮะ รั่วเข้าในระบบนะทำให้ น้ำไปผสมกับน้ำมันนะครับ เป็นอีกสาเหตุหนึ่งใน คันนี้นะที่ต้องการแก้ไขโดยด่วนนะครับ เดี๋ยวเราจะ นำเสื้อสูบตัวนี้นะส่งลงกลึงแล้วก็ก่อนที่จะประกอบเข้าไปต้องล้างทำความสะอาดใหม่ให้หมดนะครับ กับคราบสนิมนะคราบตกค้าง ในเสื้อสูบ ตัวนี้นะครับ มาดูในส่วน ชาร์ปอกชาร์ปก้านนะครับ นี่นะตัวนี้เป็นสูบ4นะครับสูบที่4เห็นร่องรอยไหมครับ ร่องรอยการเสียดสีนะครับ นี่นะ อีกนิดเดียว เครื่อง ใบนี้นะ หรือว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะจะมีเสียงดังแน่นอนเสียงเกกดังปัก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 ในเวลาสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เห็นไหมเริ่มมาแล้วนะฮะคันนี้เครื่องหลวมนะครับหลวมมากด้านหลังชาร์ปนี่เริ่มไหม้แล้วนะครับ เห็นไหมเป็นรอยไหม้นะครับ เกิดการเสียดสี อันนี้ต้องดูปั๊มน้ำมันด้วยนะ ต้องดูปั๊มน้ำมันด้วยว่ามีปัญหาหรือไม่นะเดี๋ยวให้ทีมงานเราเช็คดูนะถ้ามีร่องรอยจะจัดการเปลี่ยนปั๊มน้ำมันเลยนะ เพราะเสี่ยงมากนะเดี๋ยวเครื่องยนต์พังมาอีกนะครับ ไปดู เสื้อสูบปอกสูบนะครับโอ้โหนี่เป็นคลื่นเลยนะครับเป็นคลื่นเลย เป็นคลื่นเลยนะ มาดูสูบมีปัญหาสูบที่4เห็นความห่างระหว่างแหวนไหมครับ ปากแหวนขนาดนี้แหวนหมดแล้วนะครับ แหวนปากแหวนขนาดนี้ แรงดันมันจะรั่วลงไหนนะรั่วลงใต้ท้องนะ ทำให้ออกก้านไม้วัดอย่างรุนแรงนะครับ ชัดเจนนะชัดเจน ไปดู ร่องแหวนเนาะ ดูนะให้ดูชัดๆนะครับ ผม เห็นไหมครับ เห็นรอยสึกของแหวนไหม คมกริบเลยฮะ คมกริบเลย แหวนกำลังอัดนะฮะ นี่เป็นแหวนกำลังอัดนะไม่เหลือแล้วนะแหวนบาง บางมากนะโอ้โห บางและห่างนะ หมดสภาพแน่นอน 100% นะครับนะส่วนวาล์วไอดีไอเสียนะครับ วาล์วไอดีไอเสียนี่มีกล่องละ4ตัวนะครับผม ก็เป็น16ตัวนะ4กล่อง ซีลวาล์วนะครับซีลวาล์ว เบิกแท้นะครับ ชัดเจนนะครับ โอ้มาดูนะฮะกับเครื่องยนต์ตัวนี้นะที่เราทำให้ใหม่นะตีปอกใหม่นะจากภาพเดิมนะครับ เห็นความต่างไหมครับร่องแหวนปากแหวนนะฮะดูนะฮะ นี่นะฮะ ควันออกก้านไม้วัดอย่างรุนแรงแก้ไขตรงจุดจบแน่นอน 100% นะครับผม กับเคสนี้นะ หมุนไปเลยหมุนไปเลยเนี่ย ชับอกชับก้านกันรุนตัวนี้ชุดนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งชุดนะฮะ เน้นแท้อย่างเดียวนะครับผมเน้นแท้อย่างเดียว ผ่าน นี่นะเป็นชุดแหวนลูกสูบนะครับ แท้ผลิตที่ไหนครับขอบอกนะครับ อินโดนีเซียนะฮะ ย้ายฐานการผลิตไปที่อินโดแล้วนะเพราะค่าแรงถูกนะครับ นำเข้าจากอินโดนะทุกวันนี้นะฮะ หม้อน้ำคันนี้นะระบบน้ำมีปัญหาเราเอาหม้อน้ำมาล้างทำความสะอาดใหม่เลยใช้น้ำยานะครับ น้ำยาล้างตู้แอร์เรานี่แหละนะเทกรอกเข้าไปนะฮะ เทกรอกเข้าไปแล้วทิ้งไว้ก่อนนะ นี่นะเดี๋ยวมันหลุดออกมาเองนะครับ นี่นะไหลออกมาแล้วนะใช้น้ำยา ล้างตู้แอร์กัดนะ กดก็มีโซดาไฟนะมันจะเป็นฟองแบบนี้นะครับ นี่ นี่แบบนี้เลยนะล้างหม้อน้ำนะ ชัดเจนนะครับชัดเจน เทมาดูเทมาดู นี่เทน้ำไม่ต้องเทไม่ต้องเทก็ได้นะอย่างนี้เดี๋ยวก็ดันออกเองนะครับ เดี๋ยวล้างให้สะอาดเลยนะขาวจั๊วะขาวโบ้เลยนะครับด้านในนะครับ กับหม้อน้ำในเชฟโรเลตคันนี้นะครับ เครื่องยนต์ พังบ่อย ความร้อน นะครับ สาเหตุเกิดจาก ระบบน้ำนะฮะไม่สมบูรณ์เครื่องยนต์พังแน่นอน นะครับ การดูแลรักษาเป็นสิ่งสำคัญนะ การดูแลรักษาเป็นสิ่งสำคัญนะในระบบน้ำนะฮะ ควรเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำทุก 20,000 กิโลนะครับหรือ 40,000 ไม่เกินนี้นะครับ ยิ่งกัดออกมายิ่งแดงนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปไล่ให้ดู คราบน้ำนะให้ดูคราบน้ำนะฮะ นี่ นะ ยิ่งกัดออกมายิ่งแดงนะ พูดเลย มาดูอีกสาเหตุหนึ่งนะครับใน เครื่องยนต์คันนี้นะฮะ ฟรีปั๊มนะฮะ ฟรีปั๊มนี่ รั่วออกจากแกน หมุนตรงนี้แล้วนะครับ นี่นะ รั่วออกจากซีล นะแล้วก็ ใส่ไปเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะ ไม่ควรใส่ แล้วนะสำหรับฟรีปั๊มลูกนี้เดี๋ยวเราจัด ลูกใหม่ให้นะกับการโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์คันนี้มีเพิ่มเติมนะครับ ตัดประเด็นออกไปเลยนะคืออันไหนที่จะมีปัญหากลับมานะในการโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์นะ ต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ชัดเจนฮะกับฟรีปั๊มลูกนี้นะฮะต้องเปลี่ยนนะครับนี่ฮะ นี่ ซีลรั่วนะฮะ อ่ะ คันนี้ น้ำมันเครื่องเติมแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องเติมแล้วเหลือน้ำยาหม้อน้ำนะ น้ำมัน power เติมแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะใช้น้ำยาหม้อน้ำเติมก่อนนะ เติมแล้วก็จะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ อันนี้เราจะสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะฮะ กับการโอเวอร์ฮอลนะครับ เติมแล้วก็เช็ครั่วนะ เช็ครั่วในระบบน้ำก่อนนะครับ พอไหม ไม่พอแกะเพิ่มนะ ก่อนจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นี่นะฮะเราจะบอกทุกคลิป ทุกตอนนะ ว่า ในรุ่นนี้เราจะทำการจี้ตรงนะครับที่ตรงรีเลย์นะเพื่อให้ น้ำมันเชื้อเพลิงมารอตรงปั๊ม ความเร็วนะ เพื่อลด การที่ไดสตาร์ทจะทำงานหนักนะฮะคือสตาร์ทเครื่องนานก็จะติดนะเวลาโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์นี่น้ำมัน ในระบบไม่มีเลยนะครับ ก็จะทำการ จี้ตรงก่อนนะครับ เอา ลองสตาร์ทดู เอาเลยเอาเลย เอา พ่วงแบตนะพ่วงแบตแล้วสตาร์ทเลย นะ สตาร์ทตั้งนานไม่ติดนะครับพ่วงแบตพอ รอบเครื่อง ได้ปุ๊บสตาร์ทติดตึ้งเลยนะคันนี้ ก็เก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะฮะ เมื่อกี้ตอนสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่ มีน้ำไหลซึมออกมานะทำการแก้ไขฮะสรุป O-ring ท่อน้ำปิ้นนะฮะทำการแก้ไขให้แล้วนะ O-ring ท่อน้ำปิ้นแล้วเอา O-ring ใส่ใหม่นะท่อน้ำตรงนี้ข้างเครื่องนะ แล้วก็เก็บรายละเอียดอีกนิดนึงคือ ท่อหายใจนะครับ เปลี่ยนใหม่นะ ของเดิมมันดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ กับคันนี้กับงานโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์นะครับ ไปดูตรงก้านไม้วัดกันนะฮะดูตรงก้านไม้วัดกัน ไปดูตรงก้านไม้วัดกันสิ ดึงขึ้นมาคันนี้เนียนมากนะกับตรงกลึงที่ทำออกมานะ แหวนนี่ชิดสนิทเลยนะครับ นี่ คันนี้ จะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้นะ ทิ้งไปเลย6 ชั่วโมง run ทิ้งไปเลยนะครับ run ทิ้งไปเลย6 ชั่วโมงแล้วก็ เวลานั่นก็สังเกตน้ำด้วยนะ ไม่ใช่ว่าปล่อย run ทิ้งไว้นะน้ำหายไม่รู้เรื่องเครื่องพังอีกต่างหากนะครับ กับระบบน้ำคันนี้จัดให้ใหม่หมดเลยนะ หม้อน้ำ FC เปลี่ยนมาแล้วเราทำการล้างนะล้างแล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะล้างด้านในโดยใช้น้ำยาล้างนะครับ เครื่องจะพังไม่พังอยู่ที่ระบบน้ำนะ 80% นะครับ เดี๋ยวรันทิ้งไว้ก่อนสำหรับวันนี้พรุ่งนี้จะ ออกวิ่งทดสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับครับ เชฟโรเลตคันนี้นะครับผม กับ เชฟโรเลตคันนี้นะกับการโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์นะครับ คันนี้เรา run-in ทิ้งไว้ทั้งคืนนะ แล้วก็ออกมาวิ่งทดสอบนะครับ วิ่งทดสอบอัตราเร่งดีนะฮะดีมากเลยนะครับ นี่นะพร้อมส่งงานแล้วนะเราตรวจเช็คตรวจสอบรอยรั่วนะตามจุดต่างๆในเครื่องยนต์ไม่มีแล้วนะฮะ คันนี้เราทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันแล้วนะ ต่อไปก็ จะตามเจ้าของรถมารับแล้วนะครับผมสำหรับ FC เรานะ นี่นะเราทำให้ดูเลยนะ FC ขอร้องมานะกับคันนี้นะว่า ให้ ทำคลิปออกมาให้หน่อยอยากดูนะฮะจัดให้แล้วนะครับ โอเคจบงานพร้อมส่งงานนะครับผม นะกับเชฟโรเลตนะครับกับงานที่ทำออกไปในการโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์นะ ก็ คันนี้นะ ระบบน้ำนี่ถือว่าช้ำมากนะครับเพราะว่า FC ไม่น่าจะดูแลเรื่องระบบน้ำนะฮะ ด้านในถอดออกมาในห้องเครื่อง ในตัวเครื่องเลยเนี่ยด้านในนี่ สนิมทั้งนั้นเลยนะฮะ ใช้น้ำยากัดล้างออกมาให้หมดเลยนะภายในเครื่องยนต์หม้อน้ำ ท่อทางเดินน้ำเราเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ เพราะว่าผุนะปล่อยไว้นะถ้าขืนเราโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์เสร็จนะเรา ปล่อยรถไปเนี่ย มีมาแน่นอน 100% เพราะว่า ท่อน้ำผุหมดแล้วนะเราก็เลยตัดประเด็นเรื่องนั้นไปเลยจัดใหม่ให้หมดนะ ไม่อยากจะทะเลาะกันทีหลังนะทะเลาะกันตรงนี้ดีกว่าคือไม่ได้ทะเลาะหรอกเราก็ ทำไปเลยนะอะไรไม่ดีเราเปลี่ยนให้นะครับ ก็ขอบคุณ FC นะที่ติดตามใน YouTube แล้วก็นำรถมาใช้บริการกับทางอู่ของเรานะครับ กับ คลิปนะที่เราทำออกไปนี้ก็ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมนะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะฮะวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.